ครับกับสวัสดีครับกับสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ มาเตรียมสายนะครับ หลังจากเคยเตรียมแปลงมาครับไถแปลงนะครับแล้วก็เอ่อ ใส่ปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยขี้งัวเฮานะครับปุ๋ยขี้งัวแล้วก็ไอ ถมลงไปนะครับ วัด อ่าจัดแต่งนะครับมองที่เราต้องการปลูกนะครับแล้วมื้อนี้ผมก็ว่า ใส่ไปประมาณสามสามอาทิตย์แล้วนะครับมื้อนี้ก็มาเอ่อ อ่า ว่ายสายน้ำนะครับ มาเดินสายน้ำนะครับของผมสายน้ำผมสิมาจากด้านบนพุ่นนะครับเพราะของผมเป็นมีเน่นเม่นนะครับ เป็นเม่นสามสิบสองมิลนะครับ ผาดไปจนสุดพุ่นเลยนะครับเพราะว่ามีต้นไม้ปลูกฟังทางพุ่นนะครับ เป็นพวกเงาะเป็นพวกมะยงชิดนะครับปลูกฟังทางพุ่น นะครับผมก็มาแยกออกสามทางนะครับสามทางจากคู่ด้านบนนะครับ ลงมาทางล่างนี่ครับ นะครับ แล้วก็เดินไปโอ้ เดินไปนะครับ ตามร่องนะครับ ตามร่อง เพื่อที่สีต้องการถมสายน้ำนะครับ เพื่อที่สีมันง่ายต่อการตัดหญ้านะครับ เพราะว่าจังใดมันก็ <laughs> มันเป็นไฮหน้าเก่านะครับ เป็นไฮหน้า ไม่เป็นไฮหน้าเก่าดอกปีที่แล้วผมก็ไอ้นั่นอยู่นะครับ ปีที่แล้วผมก็ปลูกนะครับ ปลูกข้าวคือกันนะครับ ปีนี้เปลี่ยนมานะครับมองนี้อยู่ประมาณเล่าสองงานกว่านะครับ เกือบสามงานนะครับ อ่าเปลี่ยนมาปลูกซีดานะครับอ่าระยะก็อยู่ประมาณสามคูณ อ่าสามคูณสามจุดห้าน่าจะได้นะครับสามคูณสามจุดห้า นะครับ เพราะว่าระยะอ่าต่อแถวนะครับ ต่อแถวนี่นะครับ แถวระยะนี่ประมาณสามเมตรห่างกัน เพราะเป็นประมาณละสามเมตรเลยนะครับ แต่ว่าระหว่างแถวของ กับแถวนี่นะครับเพราะผมปลูกเว้นแถวนะครับ แถวกลางนี่สิบ่ได้ปลูกเพราะว่าสิเก็บไว้อ่า เป็นทางเดินนะครับไว้ถ่ายยูรถ เดินเก็บของเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นะครับ ก็เลยปลูกเว้นแถว นะครับเดี๋ยวเราก็มาปลูกแถวนี้นะครับ นะครับหลุมก็ที่เฮ็ดเป็นไปประมาณประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ ต่อสายน้ำผมที่เฮ็ดแบบใดนะครับ อ่าเฮ็ดแบบใดอุปกรณ์ของผมก็สิมีเอ่อเป็นสาย พี อี นะครับ เป็นสาย พี อี เพชรเพชรเป็นสายเมนนะครับ สายสามสิบสองมิลนะครับ สามสิบสองมิล อันนี้คือคือสาย พี อี นะครับสามสิบสองมิล นะครับแรงดันมันสี่บาร์นี่นะครับ ผมซื้อมามันโคตรหนึ่งมันระยะของผมอยู่ประมาณเอ่อ สามสิบกว่าเมตรนะครับสามสิบเกือบสี่สิบเมตรนะครับ ผมก็เลยซื้ออันห้าสิบเมตรมานะครับ โคตรนี่อยู่ประมาณห้าร้อยเกือบหกร้อยครับขาดอีกอยู่ประมาณสิบกว่าบาทถึงหกร้อยนะครับตีเป็นหกร้อยนะครับโคตรหนึ่ง ห้าสิบเมตรแรงดันแค่สี่บาร์นะครับ เพราะว่ามัน มันมากไกลแล้วนะครับ มันมากไกลแล้ว ผมเลยผมก็เลยลดลดขนาดมันลงลดลดแรงดันมันลง ปกติสายเมนก็อยู่ประมาณสิบ อ่าสิบบาร์นะครับ ประมาณสิบบาทหรือสิบสองสิบสองบาทนี่แหละมันมีอยู่นะครับ อันนี้สามสามสามสิบสองมิลนะครับ ผมก็เลยลดลงนะครับ เหลืออยู่อ่าแค่สี่บาทนะครับลดแรงดันได้นะครับ แล้วก็จะเป็นม้วนสายอ่ายี่สิบมิลนะครับ ยี่สิบมิลสองร้อยเมตรนะครับ อันนี้สองร้อยเมตรคือสายนี้นะครับนี่ สายนี่ยี่สิบมิลผมใส่ยี่สิบมิลอ่า แรงดันนี่ผมใส่แค่ สองจุดห้า บาร์ผมใส่มาตั้งแต่เอ่อ ตั้งปีหกสี่นะครับปีนี้ปีหกเจ็ดนะครับผมใส่มาผมใส่มาตลอดนะครับบ่ได้เปลี่ยนเลยนะครับนอกจากสิมีเอ่อกระรอกผมมีกระรอกมากัดนะครับผมก็ได้ซื้อขอต่อมาต่อเอาตัดออกแล้วก็ต่อตัดออกแล้วก็ต่อเอานะครับ หาวิธีกับไอ้บ่ให้มันกัดอยู่นะครับ อันนี้คือสาย สองจุดห้า นะครับ ผมก็เดินมานะครับเป็นสายเม่นครับเดินยาวไปจนสุดเลยนะครับแล้วก็สิมาแยกออก แยกออกโดยใส่เอ่อ สามทางนะครับแยกออกโดยใส่สามทางอ่ามันสิมีว่าว ว่าวแยกออกนะครับเป็นเป็นเป็นอีกแบบหนึ่ง เป็นอีกแบบหนึ่งนะเดี๋ยวผมไม่ได้ถือมานำนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งอ่าบ่แมน บ่แมนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวพาไปค้นนะครับ อ่ามันมีว่าวอีกแบบหนึ่งนะครับสามารถต่อออกมาได้นะครับ ต่อออกมาได้ก็คือแบบเจาะนะครับเขาใส่เจาะเราก็ใส่ลูกยางนะครับแล้วมันมันจะมีเอ่อลูกยางนะครับ ลูกยางภายในนะครับ เสียบเข้าด้านในอ่าเดี๋ยวผมขอหากันนะครับ อ่ามันจะมีว่าวอีกแบบหนึ่งนะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยว่าวแบบนี้นะครับเดี๋ยว หาลูกยางมันก่อนนะครับ หาหาลูกยางมันมีป่ะวะ ผมได้เก็บไว้ไม่รู้ อืม เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเออ น่าจะไม่มีนะครับลูกยาง ลูกยางมันผมไม่ได้เก็บไว้น่าจะอยู่อีกถุงหนึ่งนะครับ น่าจะอยู่อีกลังหนึ่งนะครับ เนี่ย นะครับ เดี๋ยวเอาไปเทียบกันนะครับ ลืมนะครับ อ่ามันจะเป็นแบบเจาะนะครับ มันจะเป็นแบบเจาะเขานะครับ อ่า มันจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่าแบบเจาะนะครับก็คือเขาเอาอ่า อันนี้มันเป็นยี่สิบมิลนะครับอันนี้เป็นยี่สิบมิลนะครับเป็นแบบเจาะสิเทียบกันกับอ่าอันนี้นะครับมันว่าวคนละตัวลองแกะออกมาเนี่ย แกะออกมาจากถุงนะครับหน้านี่ มันสิอ่าปลายว่าวนะครับ ปลายว่าวมันสิคนละอย่างกันอีกอย่างหนึ่งน้ำมันสิไหลสะดวกกันสำหรับผมนะ น้ำมันสิไหลสะดวกก็กันนะครับเป็นว่าวผมสิใส่ว่าวตัวนี้นะครับตอนแรกผมก็ใส่ว่าวตัวนี้คือกันนะครับ พอดีว่าวตัวเนี้ยมันส่องใส่ หัวซ้อนะครับ หัวซ้อเจาะเข้าไปด้านในนะครับเจาะเข้าไป แล้วก็สิมีลูกยางสวมเป็นลูกยางพีอีคือกันนี่ครับ สวมแล้วก็ซุบเข้าไปทางในแล้วมันสิไปยุ่งสินะครับ มันสิเข้าไปอยู่ประมาณนี้นะครับเข้าสุดขอบขอบนี่ขอบนี่ครับ ขอบนี่ก็สิชนชนกับอันนี้พอดีมันก็สิอยู่ประมาณนี้นะครับ ผมมองว่ามันขวางทางน้ำนะครับบ่ว่าทอเมียนสีใหญ่ส่ำใด นะครับนอกจากทอเมียนจะสิเป็นเอ่ออยู่ประมาณ สองนิ้วนะครับ ท่อท่อเมนอยู่ประมาณสองนิ้ว สองนิ้วบวกนะครับนิ้วเครื่องนะครับ ถ้าเขาเจาะเข้าไปมันก็สิอยู่ประมาณนี้เวลาน้ำมันไหลมามันก็สิขวางทางน้ำนะครับผมก็เลยเปลี่ยนเป็น อ่าสามทางนะครับนี่ผมเปลี่ยนเป็นสามทางนะครับเป็นสามทางเอ่อตัวนี้นะครับ นี่เป็นสามทางตัวนี้นะครับ ผมเปลี่ยนเป็นสามทางตัวนี้นะครับ เราก็ เดินมานะครับเดินมาแล้วก็สิเป็นคอรถนะครับอันนี้รถ รถอ่าลดลงจากอ่าสามสิบสองมิลนะครับนี่ ลดลงจากสามสิบสองมิลเหลืออยู่ยี่สิบมิลนะครับมันก็สิอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ครับลดลงมาอันนี้จะเป็นคอรถนะครับ ลดจากสามสิบสองเหลือยี่สิบมิลเท่ากับต่อจากยี่สิบมิลไปแล้วก็ใส่ว่าวนะครับว่าวก็เป็นว่าวตัวนี้นะครับว่าวตัวนี้สิเสียบหัวไทยนะครับ เสียบหัวไทยได้ยี่สิบมิลนะครับปิดเปิดสบายนะครับ บ่เอ่อ บ่ได้ขวางทางน้ำนะครับน้ำก็ไหลเต็มทอนะครับขึ้นมานี่ก็ไหลเต็มทอนะครับ น้ำมาทางนี้ก็ไหลเต็มทอนะครับไปทางบุญก็ไหลเต็มทอมันสิบ่มีน้ำมาขวางทางน้ำนะครับถามว่าแบบนี้เอ่อ แบบนี้เฮ็ดได้บ่เฮ็ดได้คือกันครับ เฮ็ดได้คือกันน้ำน้ำก็แห้งคือกันแต่ว่าห่างสี ห่างสีบ่แห้งซ้ำเอ่อซ้ำตัวนี้นะครับเพราะว่าเป็นสามทางใส่แยกเข้ามานะครับ มันก็เลยอ่าจากที่ทดลองมานะครับผมก็เปลี่ยนมาเป็นแบบเอ่อแบบนี้ทั้งหมดนะครับ ใส่สามทางเราก็ลดลงนะครับลองไปเบิ้งพี่อีนะครับตามเอ่อ ตามร้านขายอุปกรณ์พวกนี้นะครับ
แล้วแต่ไผสะดวก
อ่าแล้วแต่แล้วแต่ผู้ใดสะดวกนะครับ แล้วแต่ผู้ใดสะดวกนะครับ
แต่แต่ของเราเปลี่ยนมาแบบนี้
อ่า ของตอนนี้ของผมก็เปลี่ยนเป็นแบบนี้แล้วเพื่อเพื่อที่สิมันบ่ให้มันลดนะครับ อันนี้ อันนี้มันจะเป็นข้อลดแม่นบ่ครับนี่มันจะเขียนไว้ว่า ข้อต่อตรงลดสามสิบสองนะครับสามสิบสองคูณยี่สิบนะครับ ไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นยี่สิบมิลนะครับเนี่ย อันนี้ก็เป็นสามทางปกติสามทางมันก็มีให้เลือกนะครับสองแบบ แบบหนึงก็เป็นแบบสวมแต่แบบนั้นก็สิแพงกว่าจังหน่อยนะครับ เอ่อถุงนี่ได้หาตัวนะครับ หาตัวอยู่เล่าสี่สิบบาทนะครับแต่ว่าถ้าเป็นแบบแบบสวมที่มันมีเกลียว เกลียวหมุนนะแบบนั้นก็สิให้เอ่อ เอ่อจังไหนราคามันแพงกว่าเก่านะครับอันนี้ก็สิมีขอลดคือกันนะครับ ลดด้วยกันแต่ผมลดแบบนี้มันใส่ดีกว่านะครับ หนึ่งเลยมันประหยัดนะครับ ประหยัด ประหยัดไปหลายเลยนะครับสำหรับคนที่มีขอต่อหลาย นะครับ แต่สิประมาณนี้เนาะ โอเคเดี๋ยวผมสิเริ่มต่อให้เบิ้งนะครับ อ่ะ เริ่มต่อให้เบิ้งนะครับ อันนี้ก็คือเอ่อผมเฮ็ดไปแล้วนะครับเฮ็ดไปแล้วผมต่อสามทางนะครับต่อสามทางออกมาแล้วก็เป็นขอรถนะครับ เป็นขอรถนะครับต่อสามทางออกมาแล้วก็รถนะครับอันนี้ก็ใส่เป็นยี่สิบมิลนะครับ อ่า อันนี้ใส่ยี่สิบมิลใส่ได้เลยก็ได้นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เจ็บมึง
เจ็บมือครับเจ็บมือ นะครับ นี่ อันนี้เขาก็ใส่ยี่สิบมิลไปเลยนะครับ เดี๋ยวตัดที่หลังนะครับ แนนค่อนข้างแน่นเลยครับ ค่อนข้างแน่นเลยนะครับนี่ อยู่ประมาณนี้นะครับ เราอันนี้เขาก็ อ่า ตัดของผมไผ่สีใส่อ่า ใส่เลื่อยก็ได้เด้อครับใส่เลื่อยหรือใส่มีดก็ได้ของผมใส่มีดนะครับแรงดันสิบบาร์นี่ก็ใส่มีดได้คือกันมันหนาหนาเขาก็ใส่มีด หรือใส่เลื่อยก็ได้แต่ของผมใส่มีดใส่ใส่มีดนะครับมีดมันสีไวก็เลื่อยนะครับ นี่คือมันแรงดันสี่บาร์มันสีบางๆจักหน่อยนะครับเข้ากับสวมเขานะครับ สวมยากค่อนข้างสวมยากครับแต่ว่าใส่งานดี แล้วก็บ่เปลืองเงินเท่านั้นนะครับเฮาก็ save เงินแน่นะครับ
เรา เราใช้แบบนี้
save หยังก็ save ได้นะครับ
ทั่วสวนเลยใช่ไหม
อ่าตอนนี้ก็ใส่แบบนี้ไปทั่วสวนเลยครับนะครับ ส่วนวาล์วตัวนี้นะครับเฮาก็ปาดนี่เลยครับ ขยับมาจังหน่อยหรือ หรือแล้วแต่สะดวกนะครับคนคนเปิดไก่เปิดไก่แล้วแต่สะดวกนะครับ ผมก็อยู่ประมาณนี้นะครับเพราะว่าสิได้ย่างเปิดนะครับ ย่างเปิดไปเรื่อยนะ อันนี้เอ๊บ ตัวไต โอเค โอ้ โอเคครับก็สิว่าประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ แล้วเขาก็ปิดไว้นะครับเวลาเดินน้ำมาเขาปิดไว้เขาต้องการปล่อยจากทางใดไปทางใดนะครับ เขาก็ปิดไว้ยางเปิดว่าวอย่างเดียวครับเปิดปั๊ม นะครับ เราก็สิมีอีกอันนึงนะครับ อ่าเป็นสาย ที่ต่อเข้ากับต้นนะครับเดี๋ยวผมจะเฮ็ดให้เบิ้งต้นหนึ่งนะครับ พอดีเอ่อถ้าได้มีมาปลูกนะครับ ถ้าปล่อยเสียบเข้าไปก็ยันเอ่อพวกมดพวกยังเข้าไปนะครับ ผมก็เลยเสียบให้เบื้องต้นหนึ่งนะ อันนี้เป็นสายไมโครนะครับ สายไมโครหาทับเจ็ดนะครับหาทับเจ็ดเราก็จะมีปลายต่อนะครับ ปลายต่อที่เสียบกับสาย พี อี นะครับเราก็จะมีเอ่อ อันนี้เป็นหัวหัวปีกผีเสื้อนะครับร้อยตัวนะครับ อ่ามันมีแบบเล็กนะครับหาทับเจ็ดมันมีแบบหัวเนาะหัวหัวใหญ่ก็นี่นะครับ แล้วก็หัวซ้ำนี่นะครับหาทับเจ็ดนะครับ อ่าผมใส่หัวเล็กนะครับมีหัวเล็กกับหัวใหญ่นะครับ ผมใส่หัวเล็กนะครับ อ่าร้อยหัวนะครับหนึ่งถุงมีร้อยหัวอยู่ที่ประมาณสี่สิบหรือห้าสิบบาทนะผมจำไม่ได้นะครับประมาณนี้นะครับ สายไมโครอยู่ที่ประมาณร้อยกว่าบาทนะครับร้อยไปๆนะครับ เขาก็มาเสียบเข้านะครับ ผมก็จะเสียบเข้าตรงนี้เลย นะครับ ผมก็สิเจาะหูฟังนี่นะครับเจาะให้มันตรง นะครับ ถ้าไปเคยใส่ก็สิหูนะครับเนี่ยเจาะนะครับอันนี้ผมบ่ต้องบีบผมก็เลยเอาผ่าพันไว้นะครับ เจาะแล้วก็เสียบเข้าไปนะครับ อ่าเนี่ย แล้วอีกฝั่งหนึ่งเราก็ไปฝั่งนี้นะครับ ส่วนตอนน้ำสิไหลแบบใดนั่นเขาก็เดี๋ยวรอเบิ่งอีกทีนึงนะครับ เพราะว่ามันเป็นหัวปีกผีเสื้อมันสิบานมันสิบานออกเลยนะครับตอนต้องการให้มันน้ำมันอยู่บริเวณนี้เขาก็ เสียบให้มันหัวไล่นอนนั่นสิไม่นี่ผมเอาไว้ตรงการมัดนะครับ มัดใส่กับหัวนี่เลยนะครับไม่นี่ครับ มัดใส่แบบนี้มันก็สิยิ่ง อันนึงยิ่งลงล่างนะครับ อันนึงก็ยิ่งขึ้นข้างบน บริเวณรอบๆต้นมันก็สิอันซุ่มก็กันนะครับอาจจะอยู่ประมาณนี้นะครับ อ่า อันนี้ก็เดี๋ยวเอาไว้เฮ็ดนะครับ เดี๋ยวมันมือปลูกนะครับ มือปลูกผมไม่รู้ว่ามือหนึงสิปลูกได้ประมาณมือละจักต้นนะครับ เพราะว่าต้องเฮ็ดงานอื่นไปนํนะครับ มือหนึงก็บ่รู้ว่าสิปลูกได้ประมาณจักต้นเนาะ ก็เลยแบบท่านในเสียบนะครับให้ปลูกเศษหนึ่งมันมี สิบต้นทั้งสี่นะครับ พี่เศษหนึ่งของผมได้สิบต้นอยู่สี่ สี่แถวนะครับสิบสิบเอ็ดต้นอยู่ห้าแถวนะครับ ถ้าสมมุติว่ามันปลูกบ่ครบแถวเฮาเฮาใส่ไปแล้วมันหดน้ำมันก็สิซ้ำหดน้ำถิ่มไปอีกสี่ห้าหัวสิไหมครับใส่บ่เต็ม เนาะก็เลยเก็บไว้ก่อนนะครับ อาจจะอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอ่า ท่อเมนนะครับ ท่อเมนของผมมาจากด้านบนนะครับ ได้เปรียบจังน้อยครับเพราะว่าปั๊มอยู่ด้านบนนะครับ เราก็ปั๊มน้ำลงมาด้านล่างนะครับ อยู่ประมาณเอ่อ ราวๆเกือบสองร้อยเมตรได้นะครับ ใส่สาย พี อี สามสิบสองมิลนะครับ แล้วก็ผมติดเอ่อแอร์แวร์ไว้นะครับ แอร์แวร์นี่ ตอนแรกผมติดไปประมาณสอง สองเมตรนะครับ ผมตัดลงนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่เมตรหน่อยๆนะครับ อ่าติดไปสองเมตรนะครับนี่แอร์แวร์นะครับ ติดไปสองเมตรนี่ ผลปรากฏว่าน้ำไหลคอยก็เก่านะครับ น้ำไหลคอยก็เก่าที่นี่ก็เลยตัดออกนะครับ ตัดออก พอตัดออกปุ๊บเราก็มา test เบิงเออ น้ำมันไหลแห้งก็เก่านะครับพอไหลแห้งก็เก่า ไหลแห้งก็เก่าจากจากเดิมที่ท่านได้ติดได้แว่นะครับอยู่ประมาณหน่อยหนึงนะครับ สีสังเกตจากอ่า ปลายสายนะครับ อันสุดท้ายพูน อยู่ประมาณฟังพุ่นนะครับ อยู่ราวๆเกือบสามร้อยเมตรนะครับ ฟังพุ่น มันสีตรงขึ้นไปนี่แล้วก็มาจั่งสี่นะครับ อยู่หม่องกระเบื้องนะครับ กระเบื้องอยู่ไกลๆนะครับ กระเบื้องอยู่ไกลๆพุ่นนะครับ มันมีเอ่อ กกอันบักเงาะอยู่หันอยู่นะครับต้นบักเงาะนะครับอยู่หันอยู่นะครับ ไปสุดพุ่นเลยเล่าสามร้อยเมตรนะครับ ผมก็เลยติดแอร์แวร์ซอยนะครับ ถามว่าบางคนก็สิว่าซอยได้ซอยว่าได้นะครับ บางคนต้องวงซอยได้นะครับ เอ่อรอบหน้าผมสิมาตัดออกอีกนะครับ ตัดออกอีกจะประมาณสามสิบเซนนะครับ ถ้าปล่อยสูงเกินไปถ้าใส่สูงเกินไปเอ่ออากาศมันไหลนะครับ แรงดันมันก็สิหน่อยลงนะครับมันเก็บอากาศได้หลาย มันเก็บอากาศได้หลายก็จริงนะครับแต่ว่าอากาศที่เข้าไปมันหน่อยมันก็เลยอันนั้นนะครับ แรงดันมันก็เลยตกลงนะครับอันนี้เป็นท่อเมนของผม สามสิบสองมิลเหมือนกันนะครับถ้าอันนี้มันแรงดันมันสิบ สิบบาร์นะครับสิบบาร์มันสิหนากว่านะครับถ้าอันนี้มันแค่เอ่อสี่บาร์นะครับอันนี้สิบบาร์ผมซื้อมาจากชลบุรีแต่สมัยเอ่อ ตั้งแต่ไอ ปีหกสี่นะครับ ปีหกสี่เข้าจุดเศร้าซุเมื่อนี่หกสี่หกห้าหกหกหกเจ็ดนะครับเกือบสามปีนะครับ เกือบสามปีนะครับผมใส่ตั้งแต่แรกๆแต่เห็ดนะครับก่อนสิกลับมาอยู่ อยู่ผมเห็ดเกษตรก่อนถิ่มไว้ตั้งแต่ อ่าสองปีก่อนสิกลับมาอยู่นะครับ อยู่ประมาณนี้เนาะครับผม อ่าเดินสายน้ำนะครับ เดินสายน้ำนะครับ สายน้ำเป็นทอเมนนะครับ มีว่าวนะครับ แล้วก็สิต่อสายเอ่อ ไมโครเข้าไปนะครับพวก เอ่อสายไอ้ ยี่สิบมิลที่อยู่น้ำร่องนะครับที่อยู่น้ำร่องผมก็สิถมนะครับ ถมเพื่อให้ง่ายต่อการตัดหญ้านะครับ ถมก็อาจสิถมบ่หมดนะครับแต่ให้มันง่ายต่อการตัดหญ้าให้ตัดหญ้าง่ายกว่าเก่า นะครับ เพื่อจัดการนะครับขึ้นอยู่กับการจัดการของเรานะครับมันสิ เป็นแบบใดนะครับ นี่ก็สิอยู่ประมาณนี้อันนี้เป็นก็เป็นสาย พี อี นะครับ สาย พี อี นะครับอันนี้ไมโครนะครับนี่สายไมโครนะครับ ก็ต่อไว้นะครับอืม อืมอยู่ประมาณนี้เนาะ โอเคครับผมขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่เข้ามาชมนะครับเข้ามาฟังนะ ขอบคุณจริงๆครับสวัสดีครับ